อันนี้เป็นล้าน
โอ๊ยอย่าพูดถึงหลักล้านหลาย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 ล้านละกัน
หลาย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 ล้าน
สีแดง กล้าปะล่ะ
บ้าน้ำหวาน no ไม่เอา
บอดอ ถ้าคุณกล้าลาดเลย โอ้ my god
รู้ตัวตอนไหนว่า depressed?
ตอนน้อง4 เดือนครึ่งคือมันเป็น unplanned นะ เราอ่ะเป็นคนที่เป็น perfectionist มากๆเป็นแบบทุกอย่างต้อง perfect ทุกอย่างต้อง plan ทีนี้เนี่ยตอนที่ท้องคนเนี้ยก็คือรอบเดียวครั้งเดียวมาครั้งเดียวติดเลยคือชีวิตเราก็เปลี่ยนเยอะนะแต่ว่าแบบแค่9 เดือนช่างมันเถอะเดี๋ยวมันคลอดก็จบ แต่ลืมไปไง9 เดือนแล้วมันออกมาเป็นตัวไง
Every day it's a getting closer, going faster than a roller coaster. Love like yours will surely come my way. Ah, hey, ah, hey, hey.
การ depress เนี่ยมันไม่มี logic มันคือสารสื่อประสาทในสมองที่เพี้ยนไปต้องพูดอย่างนี้ มันจะมาหาตรรกะเหตุผลอะไรไม่ได้แต่ณวันนั้นน่ะเราเดินออกมาเรากลัวเสียงร้องของลูก พอเราเห็นหน้าลูกเรารู้สึกว่าถ้าเด็กคนนี้หายไปทุกอย่างจะ all set ปัญหาทุกอย่างจะ solve